นึกว่าคิวเทโอปป้า
안녕하세요 สวัสดีครับผมคิวเทโอปป้า กดไลค์กดติดตาม
อ่ะถ่ายคู่
วีบ็อกซ์กองอันนะ
Mystery Box
ภูมิวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
จะไปตัดผมทรงดาวครับ
ตัดผมทรงดาวใครตัดให้ครับ
ไปไหมครับ
ไหนคนตัด
ครั้งแรก
ใช้อะไรตัดครับ
ใช้ นี่ครับ
โอ้
อุปกรณ์
แบตตาเลี่ยนยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้
เอาหล่อๆเลยนะ
โอเค
โอเคไหม
โอเค
วันนี้หม่ามี๊จะมาตัดผมทรงดาว
เอาไปหน่อย
นี่ว่าเราจะต้องผูกอันนี้ เวลาตัดน้องภูมิจะได้ผมไม่เปื้อนเสื้อ เดี๋ยวมามีขอหวีผมก่อน ตัดหน้าบ้านนี่แหละ ช่วงโควิดก็ต้องแบบนี้เนาะ มามีว่าเราต้องเอาข้างหลังก่อน โอเคไหม มามีตัดข้างหลังก่อน น้องภูมิก้มหน่อยนะคะ
ลูกให้ความร่วมมือทุกอย่างอะ ถ้าทรงผมออกมาไม่หล่อก็ต้องโทษลูกไม่ได้
ภูมิ ภูมิ ภูมิก้มหัวให้หมามีหน่อย เอ้ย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 หลุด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 ใจเย็นพี่ เขาเนี่ยขาวทั้งแม่ขาวทั้งลูกเลยเขาเนี่ย อ่ะน้องภูมิก้มหัวนะ เอ้ย ก้มหัวไม่ใช่ก้มตัว ก้มหน้า ก้มหน้า อ่า ก้มหน้านะ มีจะเอาให้หล่อๆเลย ต้องหล่อสินะ ลูกเราเราต้องทำให้หล่อสินะ เดี๋ยวตรงนี้ค่อยถ่ายอีกทีนึงเนาะ เอาแค่นี้ก่อน อ่ะอ่ะนั่งใจก่อน อ่ะ ไม่ไม่ต้องเอียงมากก็ได้ลูก เออ ตัดไปแล้วง่วงไปเหรอ คุณลูกค้า ยังยังลูก ลูกค้าแป๊บนึงนะ ให้เวลาหมามีนิดนึงนะ หมามีจะทำให้หล่อๆนะเลย โอเคไหม หล่อแค่ไหนก็ไม่รู้แหละ แต่หล่อที่สุดที่หมามีทำได้เลยลูก ลูกตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นเหรอ ลูกว่าหมามีจะตัดออกมาแล้วโดนใจลูกไหม
ไม่โดน
เอา ทำไมอ่ะ
มันเป็นจ่า
หืม
มันเป็นจ่า
ข้างหน้าหมามีตัดไงดีเนี่ย เดี๋ยวนะ เราน่าจะต้องถอดอันนี้ออกปะ
ข้างหน้า ถ่ายขึ้นเขาถ่ายขึ้นกัน
เราก็ถ่ายขึ้น ไม่เคยตัดหัว อ่ะ แม่ไหม
อ่ะผมหันอีกข้างหนึ่งมาลูก
อ่ะนั่งสลับข้าง ประมาณนี้ได้ไหม เดี๋ยวรอร้านเปิดแล้ว
ได้มันขาดปะเนี่ย
ก็แถมมาก็คงได้แค่ประมาณหนึ่งมั้ง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ตรงนี้ทำให้ลูกไม่เจ็บ ตรงนี้นะ
นึกว่าคิวเทโอปป้า
สวัสดีครับผมคิวเทโอปป้า กดติดตาม
พูดมามีว่าตรงนี้ก็น่ารักหลับตานะปิดตาก็ไม่เข้าปากตัวเดี๋ยวเข้าปาก
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ใช้กันไกรเนี่ย เนี่ยตรงนี้ลองนี้ไม่ใช่สองนาที อ่ะ
ได้ครับ
เอาผู้หมุนหมุนตัว หมุนเลยหมุนเลยหมุนเลยหมุนทั้งตัวเลย โอ้โห อ่ะภูมิเต้นหน่อยเต้นก่อนเร็ว อ่ะถ่ายคู่ อันนี้ให้ตรงมาตรงมา
มา
อ่ะยืนคู่กับหม่ามีนี่
เดี๋ยวรอบหน้าแบบนี้จะทำให้หล่อกว่านี้โอเคไหม นี่ก็หล่อแล้วรอบหน้าหล่อกว่านี้นะ นี่